ส่วนพ่นกันสนิมก็ครั้งต่อไปก็19 เดือน 4นี่เองจะไปมาทำ
ขับมานี่เหรอคะ
ใช่ครับที่ศูนย์ฮอนด้าทั่วประเทศไทยแล้วแต่เราสะดวกจะเข้าตรงที่แดดด้วยวันนี้มันก็เลยดูจะไปนั่งข้างในแล้วใสครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกอันนี้ผ้าคลุมรถอันนี้ม่านลมแดดนี่จะเป็นสายลมแดดสายลากรถไฟสนามพวงกุญแจกระบังไฟของหลังรถ หมอนผ้าห่มที่หุ้มเข็มขัดชุดล้างรถล่มหมอนให้ไปแล้ว2ใบ
ร่มได้หนึ่งอันเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปเป็นอุปกรณ์ถอดล้อมันจะไม่มียางอะไหล่นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ปะยางแต่ถ้าเกิดยางแตกยางถ้าเป็นรถไฮบริดเหมือนพวกรถเบนซ์บีเอ็มครับเขาจะไม่มียางอะไหล่เขาจะเป็นชุดปะยางแบบนี้ใช่แต่ถ้าเกิดยางแตกยางรั่วเราก็โทรตามฮอนด้าเดี๋ยวฮอนด้าก็จะไปเปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีเลยครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดติดตั้งแล้ว
แม่อยากได้เดี๋ยวของแถม
เกินครับเกิน2แสนคันนี้แล้วก็ติดตัวพรมนี้ให้
เดี๋ยวเอามาเอาร่มมาก่อน ไปใช้ร่มมันนี้อยู่
อันนี้คิ้วบันไดเป็น LED เลยตัวแพงเลย LED ให้บันไดตัวนี้ก็ 5,000 กว่าบาทแล้วคิ้วกันสาดจะติดของแท้ให้เลยแล้วก็พรมเข้ารูปตัวนี้
อ๋อเล็กก่อนเนาะ
6,500 เพิ่มให้นะเนี่ย
ผมไม่เสีย
เวลานั้นเราทำความสะอาดง่ายไงยกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มีผ้ายางอยู่ข้างล่างด้วยนะให้2ชุดเลย
อันนี้แม่ถามนิดนึงนะไอ้ตรงแบบนี้ถ้าเป็นซิตี้ธรรมดา
ถ้าเราไป เหยียบเบรก สลับข้างหน้า เหยียบเบรก กดเลยกดเลยครับกดเลย ปิดแล้วแม่ไม่รู้เลยว่ามันไม่ได้ยินเสียงครับรถแพงเป็นนี้นะครับ
แล้ว
อันนี้ฝากระโปรง
อะไร เดี๋ยวทีนี้ถอดเด็กออกได้ไหม
ได้ปล่อยได้เลยไม่เป็นไรมันล็อกที่ล้ออยู่แล้วอันนี้ฝากระโปรงหน้ารถฝาถังน้ำมันน้ำมันรองรับเบนซิน91เบนซิน95แก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 เติมได้หมดเลยเติมผสมได้เลยนะครับอันนี้ปรับออกนะเอาขึ้นโยกขึ้นแต่ตรงนี้เป็นไฟฟ้าเอาลงโยกลงอันนี้ปรับเรียงหลังเลื่อนข้างหน้าเหมือนเดิมอันนี้พับเก็บเหมือนเดิมพับกระจก ออกพับกระจกก็ปรับซ้ายขวาขึ้นลงกระจกตามได้เลยตามได้เลยอันนี้ไฟหน้ารถเหมือนเดิมไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะมีกล้องด้านข้างให้ด้วยมีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะครับด้านขวามองเองนะไม่มี
ออโต้อยู่นะ
ไฟตัดหมอกกดที่ข้างตรงนี้เลย หมดละกัน
ค่ะ นี่มาทางหน้ารถ ก่อนนะไป เราต้องเข้าไปนั่งครับ กระจกเปิดได้ไหม
จริงๆก็เอาลงได้เลยครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วมีอะไรก็มาเปลี่ยนครับรับประกันอยู่แล้วอันนี้ปรับพวงมาลัยครับสูงต่ำครับขึ้นลง
อ๋อ
นี่คือปรับปรุง
ตั้งได้เลยเพราะคนเราสูงต่ำไม่เท่ากันครับ
เวลาคนอื่นเอารถไปเอากลับมาทำไมฉันยัง
อันนี้ปัดฝน 1 2 3ขับเร็วขึ้นเรื่อยๆถ้าด้านหลังเราก็หมุนเอาครับหมุนปุ๊บมันก็จะปัดให้ถ้าหมุนอีกครั้งหนึ่งมันก็
เย็นมาก
มีอะไรอีกอันนี้จอเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เราได้ลองเชื่อมต่อได้เลยอันนี้ได้5เครื่อง
เราจะได้
เปิดบลูทูธเปิดเลยเอาเครื่องไหน บลูทูธเป็น USB ก็กดตรงนี้ได้เลยเรียกโหมดนะครับกดรับโทรศัพท์ก็กดตรงนี้ได้เลยแล้วกดที่จอก็ได้สองอันนี้ก็ใช้อันเดียวกันจะกดนี้ก็ได้กดนี้ก็ได้
ถ้ากดไอ้ที่เสียบกันได้
ที่เสียบแฟลชไดรฟ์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 เสียบอันนี้ครับชาร์จโทรศัพท์เสียบอันนี้หรืออันนี้มีเป็นช่องไฟสำรองเกิดหลายๆคนก็เสียบตรงนี้ก็ได้หรือส่วนรุ่นท็อปจะมีเพิ่มด้านหลังมีแอร์หลังด้วยซีวิกล้านกว่าบาทไม่มีแอร์หลังนะครับคันนี้มีนะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย
อ๋อมีข้างหลัง
ใช่ของเพิ่มมาให้
เห็นตัวเองเสียบข้างหลังได้
ใช่ครับใช่ไม่ต้องมาลุมเสียบข้างหน้าครับ
ต้องมาดู
อ๋อเป็นแบบข้างหลัง
แล้วก็สามารถขับแบบเกียร์ manual ที่พวงมาลัยได้ด้วยครับจริงๆรถเราปกติก็ P จอด R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D ก็เดินหน้าครับก็ใช้เกียร์เดียวแต่ในกรณีที่ลูกค้าแบบไปเที่ยวขึ้นเขาขึ้นทางลาดชันอยากจะขับแบบเกียร์ manual ก็ดึงมาในตำแหน่งตัว B ดึงมา B เสร็จก็กดนี่เลยอันนี้บวกบวกคือเพิ่มเกียร์1 2 3 4 5อันนี้ก็ลบมันก็จะสนุกมากขึ้นครับขับเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยลองดูครับ มีเฉพาะรุ่นท็อป แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยครับอันนี้กดเข้าไปใช้เลยครับเตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกออกนอกเลนดึงเข้าพวกนี้ครับเดี๋ยวเราลองขับดูก่อน ลองใช้ดูก่อน
แล้วเราเบรกมือแบบนี้
เบรกมืออันนี้คือทำงานแล้วดึงขึ้นมาแบบนี้อันนี้เบรกมือนะเวลาดึงก็ดึงขึ้นมาแต่เวลาปลดให้ลูกค้าเหยียบเบรกด้วยแล้วก็กดลง มันก็จะปลดเบรกให้
อ๋อสมมติว่า
ใช่
เรา
มันไม่ต้องดึงแตกๆๆเหมือนแต่ก่อนแล้วก็คือแค่นี้เองปึ๊บเป็นไฟฟ้าเขาดึงให้เราก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
แต่ว่าจะเอาลงต้องกดเบรกก่อน
เวลาจะเอาลงต้องเหยียบเบรกด้วยแล้วกดลงแค่นี้คราวนี้เดี๋ยวอะไรกันกุญแจให้2ดอกครับล็อกรถกดล็อกแล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้ด้วยครับก็คือการสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทก็คือล็อกรถก่อนแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ประมาณ3นาที3วินาที1 2 3รถก็จะสตาร์ทให้
ไม่ถึงเราอยู่ข้างนอก
ใช่ใช่ครับเวลาแบบจอดตากแดดเราทานข้าวอยู่แดดร้อนอยากจะให้รถมันสตาร์ทเครื่องรอเปิดแอร์รอเนี่ยครับก็สามารถสตาร์ทรถ
โดยกดล็อกก่อน
ล็อกก่อนแล้วก็กดตัวนี้แช่3วิแล้วก็จะสตาร์ทให้ครับก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> แต่มีเพิ่มให้ หมดแล้วคันนี้เชื่อมต่อตัวกล้อง Honda นะครับตัวกล้อง Honda
กล้องอยู่ไหน
กล้องแท้ Honda ดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย
เราไปดูกล้อง
ไปตรง ไปตรงอย่างเดียว ระวังรถเข็นข้างหลัง
ช่วยยัง
พอ เค
ปิดอะไรนะ
ปิดทำไงล่ะ
แล้วเวลานั้นเข้าไปดูขึ้นอย่างนี้
แค่นั้นแหละเบรกมือ
โอ้ยตรงนี้ อันเนี้ยต้องเอาถุงมาใส่ต้องหาเจอปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดูนางลองปรับไฟมาเรื่อยๆนะจะดูไฟข้างหน้าว่ามันมีไฟอะไรบ้าง
อันนี้ขับมา29 กิโลแล้วค่ะ หนึ่ง สอง
ปิดได้
ปิดเลย
ไม่ไฟยังสว่างอยู่หรอ
ก็ปิดหมุนกลับไง หมุนกลับหมดเลยอันกลางอันใน หมุนอีก
ไม่ไฟมันไม่ติดหรอ เออเนี่ยติดแบบเนี้ย อันนี้คือแบบ
แอร์เย็นมาก
แค่ตัวไฟเส้นเฉยๆไฟเส้นข้างบน
อ๋อนี่คือดับแอร์
ไหนทำไมไหน
เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้แล้วก็หมุนระดับ
อ๋อ เออพอแล้วแค่นั้นแหละปิด
เสร็จแล้วก็กดสตาร์ท
พักไหน
เอ้ยกดดับเครื่องอยู่เอาปิดไฟก่อน
มันปิดแล้วมันปิดสุดแล้วเนี่ยเออเนี่ยมันคือเปิด
ปิดแล้วเหรอ มันมีปิดอีกนะ
อ๋อมันเปิดสิคนทำไมชั่ว
เปิดปิดแอร์นะคะ
น้ำที่สี่
ตรวจสอบสภาพโดยรอบ อันนี้ก็คือหนังกลับนะคะเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ลื่นนะ ลองสิ อันนี้ถ้าปลดเข็มขัดมันร้องเลยนะคะ
ร้องดิ
เราต้องเสียบไว้คืนนะ
เพื่อความปลอดภัยต้องใส่ทั้งคู่
ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยวโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวมันก็จะดึงเรากลับมาที่เลน
ยังไม่ได้กดโหมดนะ
อ้าวเหรอ ลองสิ
ลองเลยตอนนี้แล้ว ขับให้ได้ทุกความเร็วทุกระดับดูเร่งเครื่องดูว่ามันไปได้ถึงนั้นไหม
เคยเหรอ
เอ้าทำไมถึงไม่เคยล่ะ
มันฟาด100 กว่านะครับ
120นะ ขึ้นสะพานเหรอ
นี่น้องเปิดไฟ วันนี้เอารถมาเจิมนะเอาไปเปิดห้างมาเจิมเลย น้องมาแล้วน้องมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ต้องสั่งหน้าต่างเลย นี่เราต้องมาทำพิธีเจิมนะคะ ให้เปิดประตูไว้หมดเลยนะ ไปหาหลวงพ่อกัน
คือรถคนขับรถแล้ว คนปิดประตูฝั่งหนึ่งเลยเด้อ ปิดประตูหลังกัน สตาร์ทเครื่องรถ
สตาร์ทเครื่องแล้วครับ
กดเลยใช่ไหม
เหยียบเบรกก่อน
ปริมาณพลัง บีบแกสามครั้งออกไป
ไป
อ่ะทำไมไม่ไป
เหยียบออกไป
ถือหน่อย ทำไมไม่ไป
เหยียบออกไป โอเค
บ๊ายบายทุกคน ถ้าเราจะล็อกนะคะ เราเอามือสอดเข้าไปแล้วกดหนึ่งครั้ง ลองกดดู เปิดไม่ได้ ล็อกยัง
<laughs> ก็เช็คประตูหลังแล้วไง
ไฟ LED นะทุกคน Honda แท้ สตาร์ทยังไงอ่ะ กดไปเลยจ้า สตาร์ทนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ กดไป เครื่องทำงานนะคะ นี่บอกว่าประตูเปิดอยู่ โอเค ready to drive มีผีมาไม่ใช่ <laughs> คือมองไปด้านนี้คือแบบชัดสว่างเวอร์ โอเค บอกว่า fasten seat belt โอเคจ้ะ seat belt แล้ว ต่อไปเปิดแอร์นะทุกคน อันนี้ก็ปรับได้อยากจะเอาระดับไหนนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรหรอ อ๋อ เลื่อนตรงนี้ อยากจะเอาโหมดอะไร เนี่ยนะ ปรับโหมดได้ Power Flow Range Fuel กดคลิกไป Range Fuel 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตอนนี้ใช้ไปแล้ว 89.1 ค่ะ Trip A Cancel โอเค Cancel กำลังคิดอยู่นะคะว่าทำยังไงต่อ โอเค นี่นะคะ สมมติว่า เรา อยู่ที่ไกลๆเนาะ แล้วก็อยากให้รถมันเย็น เราก็สามารถสตาร์ทรถได้นะ ก็กดปุ่ม อันนี้นะคะ แล้วกดโฮไว้ นี่
ไฟจะกระพริบ6 ครั้งแปลว่ารถสตาร์ทแล้ว
ไฟจะกระพริบ6ครั้งแปลว่ารถสตาร์ทแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่เนาะ
ถ้าจะปิดก็กดปุ่มโฮปึ๊บปิดเลย
เดี๋ยวรอ
ใช่
ถ้าจะปิดก็
มันจะ
กดปุ่มโฮคือปิดเลย
สตาร์ทอยู่10 นาที ถ้า10 นาทีไม่มีใครทำอะไรกับมัน มันจะปิดเครื่องเลย
โอเค ลองเปิดดูก็ได้ อ๋อ เปิด กดตรงนี้ โอเค เปิดแล้วค่ะ Door open นะคะ โอเค แต่ถ้าเราจะไม่ใช้งานแล้วก็ดับ อันนี้สามารถสั่งปิดได้เลยใช่ไหม
ปิดได้เลย
ปิดในนี้แล้วกดโฮได้ไหม
ปิดในนั้นก็ได้
ปิดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยลอง
ลองนะ กดโฮ อ้าวยังโอเค คือตอนนี้แอร์เย็นมากเลยค่ะทุกคน
มันจะขึ้นเป็น max เลยไง
เนี่ย
แบบ max สุดเลยอะ
เนี่ย ดูสิ สังเกตจากพวงมาลัยพวงมาลัยสั่น แอร์เย็นเวอร์
ปิดแอร์ก่อนก็ได้แล้วค่อยดับเครื่อง
แล้วก็แอร์มันไม่ได้ติดตรงนั้น เสียงเงียบละ เห็นไหม อันนี้ก็คือไฟฟ้า
EV นะคะ
ไฟฟ้ากับ EV อาจจะไม่เห็น เออ นะคะ
ปิดแอร์ยัง
แล้วเราก็กดปิด
ปิดแอร์ยัง
โอเค
ปิดแอร์ยัง
อันนี้ปิดหรือเปิดเนี่ย อันนี้ door open นะคะ กดปิดนะคะ
ปิดเครื่อง
โอเค อ้าว ไฟเปิดติดเองนะคะ มันมืด มันก็เลยเปิดเอง
เปิดประตูไว้ไฟมันเลยติด
โอเค
โอ้ย เรื่อง
<laughs> แล้วเราล็อกรถ เราล็อกรถเราไม่ต้องกดก็ได้ เรา กดปุ่มนี้เหรอ กดปุ่มนี้ หนึ่งครั้ง ไฟกระพริบ ดึงดู โอเค ผ่านมันก็ปิดไฟเองนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ปะ
จริงอ่ะเนี่ย
ปิดไฟเอง
ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วเปิดระบบที่สำหรับใช้ไฟฟ้าไง Start vehicle brake push ถ้าอยากสตาร์ท
แล้วทำยังไงสรุป
ถ้าอยากสตาร์ทต้องกดเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทไง
อืม
ไม่คู่กันแต่นี้คือเราจะเปิดระบบที่ ใช้ไฟฟ้าเพื่อที่จะ setting ต่างๆปิดไฟก่อนเดี๋ยว ปุ่ม home เลื่อนเลื่อนเลื่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้เลื่อนเล่นเลื่อนหัวเลยนะครับ
setting กด อันนี้จะเป็นการตั้ง ระยะทางกับเวลา อย่างเช่นขับไปกี่กิโลใช้ระยะทางเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เริ่มต้น
อืม อันนี้จากที่อ่านมาใช่ไหม
Clock Setup นี่เซตนาฬิกา Driver Assist ก็คือระบบช่วยขับ ต่างๆให้รถอยู่ในเลนหรือว่าเบรกตามคันข้างหน้า
อืม
เซตเข็มไมล์นี่ keyless ที่เราจะเซตกัน ชึบ Keyless Access หรือ Beep Volume ควรเอาไหม
เอาได้ยินเสียง
สูงหรือต่ำ
หายไปเลย
ฮะต้องเอา high เหรอ
อืม
ปี๊บแบบดังใช่ไหม
อืม
ก็ high อ่ะ back group คืออะไรวะ เอา back อีกรอบ
กลุ่ม
เอาใหม่ setting ให้ขึ้นโชว์แค่ว่า
แปลว่าอะไร
safety support ตอนแรกมันขึ้นหน้านี่ตอนที่เราขับมาตอนเช้า Power charge
อืมอืม
แค่ดูว่าควรชาร์จหรือ power
อืม
อะไรไหมอะไรเงี้ย อันนี้ power flow ก็คือดูระบบการส่งจ่ายกำลังระหว่างเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่
แล้วไง อืม
อันนี้คือดูเรื่องการประหยัดน้ำมันหรืออะไรเงี้ย
อืม
เอาอันนี้ไหม
เอาอันนี้ดีกว่า
เซตหน้าจอนี่เพื่อที่จะได้ดูว่าแบบ ระยะทางกับเชื้อเพลิงมันสัมพันธ์กันไหม นี่การประหยัด เป็นกราฟว่าการใช้น้ำมันกับเชื้อเพลิงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันโชว์ที่หน้าจอระหว่างขับรถอะ
อืม
หรือจะเป็น safety support safety support ไม่ต้องเป็นหรอก เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ชึ่งดึง นี่ ก็จะมี trip A trip B เซตได้ ตอนนี้ขับมาแล้ว103กิโลเมตร อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่1ลิตรขับได้ 23.5 โคตรสุดยอด <laughs> ไม่
เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ หนึ่งถัง
เนี่ย ก็คือรถจะไปหาปั๊มน้ำมันก็ต่อเมื่อน้ำมันหมดไปที่ ขับได้ที่629กิโลเมตร หนึ่งถังมี40ลิตรขับได้600อันนี้คือค่าเฉลี่ย
อืม
ทั้งวันที่เราขับมา อันนี้คือค่า average ก็คือ1ลิตรขับได้ 23.5 ซึ่งมันก็เป็นค่าแบบกลางๆของไฮบริด จริงๆ มันการันตีที่27กิโลเมตร เข้าใจไหม ว้าว
เก่งมาก
ฉันศึกษามาจากคู่มือ
นั่งอ่านเป็นสองสามชั่วโมง
เอายัง
เอาทำอะไร
ปิดเครื่องแล้วจะไปละ
เอาปิด
เปลืองแบต อันนี้คือคะแนนของเรา
คะแนนอะไร
คะแนนสะสมการขับรถว่าประหยัดน้ำมันแค่ไหนตามต้นไม้
เหรอเราประหยัดมากเลยเหรอ
ไม่รู้กัน
เฮ้ยเลิศอะ
ไม่รู้ทำไม
แล้วฮอนด้าก็ดับไป ฮันแจะ
จริงๆน่าจะมีคำว่า goodbye ด้วยเนาะกับ hello อะไร
Goodbye
เหมือนรถทั่วๆไปไฮบริด
ไม่เห็นได้ล็อกเลย
มันล็อกเองเหรอ
ไม่ได้ล็อก แต่ว่าอันนี้เหมือนว่าเราแบบลืมล็อกกุญแจ
เฮ้ย ล็อกเองไหม
ล็อกเอง ไม่เชื่อลองไปเปิด
อีกเหรอ
เออไปเปิดไปเปิดไม่ไปดึงกุญแจไปดึงอันนั้นออกเฉยๆว่ามันเปิดได้ไหม เออ อันนี้ก็คือ walk away นะคะ
อันนี้เปิดแล้วนะ
อ๋อเปิดแล้วแล้วก็เดินออก อ๋อเดินกี่ก้าว
ไม่รู้ มันก็ทิ้งระยะเวลาของมันมั้งแล้วมันก็ล็อก
อืมไปดิ ไม่เห็นล็อกเลย คุณหลอกดาวเหรอ ก็แกไปเปิดมันแล้วไง
เอาเมื่อกี้เปิดหรือปิดวะ ล็อกแล้ว
เลยลองดึง ออกไหม
อันนี้ไม่ได้ล็อก
อันนี้ไม่ได้ล็อก อ้าวล็อกเองนะคะ